โรงเรียนบ้านทุ่งแขวน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสาม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้า ตำบลเฉลียง อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยเปิดทำการเรียนการสอนมากว่า เจ็ดสิบเก้า ปี ปัจจุบันบริหารงานโดยผู้อำนวยการโสภิต กันติโชติ มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น สามสิบหก คน และนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบสี่ คน ปรัชญาโรงเรียน สุตามยปัญญา หมายถึงปัญญาเกิดจากการเล่าเรียน คำขวัญโรงเรียน ปัญญาเลิศ เกิดคุณธรรม นำสุขภาพ สีประจำโรงเรียน สีม่วงและสีแดง เอกลักษณ์ของโรงเรียน เรียบร้อยกิริยา นำพาวิชาการ สืบสานวัฒนธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ร่าเริงแจ่มใส ทักทายไหว้สวย เปี่ยมด้วยคุณธรรม ภาพความสำเร็จ คนดีมีความรู้ อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างเป็นสุข ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้อำนวยการโสภิต กันติโชติ เป็นผู้นำในการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ริเริ่มการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยให้ชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วม ส่งเสริมการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สนับสนุนการพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดให้มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู และมีการประกันคุณภาพสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ โดยนำมาศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี บริหารกิจการนักเรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ด้วยวงจรเดมมิง หรือ พี ดี ซี เอ มีการประชุมชี้แจงบุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง จัดการองค์กรอย่างเหมาะสม กำกับติดตามประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขอย่างเป็นระบบ จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผู้อำนวยการโสภิตขันติโชติ เป็นผู้นำที่มีภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง โดยกำหนดกลยุทธ์และนโยบายการบริหารเชิงรุก เปิดรับไอเดียในการสร้างสรรค์ร่วมกับบุคลากรรุ่นใหม่ โดยริเริ่มให้ครูผู้สอน พัฒนาเครื่องมือ หรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและสถานศึกษา โดยคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของผู้เรียน สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา และบรรลุเป้าหมายด้วยหลักการ สามสสองส ได้แก่ สอน สอบ สร้าง ซ่อม ซ้อม ผนวกกับการผลักดันทางด้านนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายการพัฒนาการเรียนรู้ สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครูผู้สอน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาอย่างเข้มแข็ง ผ่านความร่วมมือกับชุมชน ในการระดมทรัพยากรทางการศึกษา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นให้แก่ชุมชน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการโสภิตขันติโชติมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถและทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านภาษาเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำความรู้ ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้แก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ ในการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลดีต่อคุณภาพผู้เรียน ครูผู้สอน และสถานศึกษาอย่างยั่งยืน